ฝัน ให้ไกล ไป ให้ถึง
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายกับฝันให้ไกลไปถึงนะฮะ แล้วเราก็ยังอยู่กับพี่ตุ้มนะครับ หรือหนุ่มเมืองจันทร์นั่นเองตะกี้เราคุยเรื่องราวประวัติชีวิตวัยเด็กอะไรต่ออะไรหลายอย่างไปแล้วนะฮะ มาถามพี่ตุ้มกันต่อนะครับผมว่าการเริ่มต้นการเป็นนักเขียนตะกี้เราก็บอกกันไปแล้วนะครับ ถามพี่ตุ้มว่ายากไหมกว่าที่เราจะเป็นนักเขียนที่ประสบความสำเร็จขนาดนี้ได้นะครับ
คือเขียนไปเรื่อยๆเท่านั้นเองแต่ระหว่างการเขียนเวลาเราทำงานอะไรก็ตามทีเนี่ยเราควรจะทำมันให้ดี
ครับ
คิดแค่นั้นแล้วก็ฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดคือผมเรียนรู้จากงานคนอื่นเยอะเอาคนงานคนอื่นเป็นครูแต่เชื่อไหมครับว่าทุกคนเนี่ยต่อให้มีต้นแบบนี้ก็ตามทีสุดท้ายก็จะมีลายเซ็นของตัวเอง
ครับ จะมีความเป็นตัวของตัวเอง
มันมาผสมแล้วก็เป็นเครื่องดื่มใหม่เป็นค็อกเทลใหม่ที่เป็นรสชาติใหม่ที่เป็นของเราเอง
ครับผม อ่า ครับ
ซึ่งผมก็ทำอย่างนั้นแล้วก็การเขียนผมก็คือเขียนไปเรื่อยๆแล้วก็เขียนไปแล้วก็เอางานคนอื่นเป็นครู
ครับผม อืม
ผมจะบอกน้องๆทุกคนที่เริ่มต้นเขียนหนังสือว่าพอถึงเวลาหนึ่งพอคุณเขียนไปถึงจุดหนึ่งเนี่ย คุณอ่านงานคนอื่นเนี่ยมันจะอ่านงานไม่ใช่อ่านงานเหมือนคนอ่านทั่วไปละ
อ่า
มันอ่านงานหนังสือแบบคนเขียนหนังสือ
อ่านในฐานะนักเขียน
อ่านแล้วเราเลาะใช้คำว่าผมใช้คำว่าเลาะตะเข็บอ่ะ
ครับผม
คือว่าถ้าคุณอ่านเรื่องไหนแล้วมันรู้สึกดี
อืม
อ่านดูว่ามันใช้เทคนิคยังไงวะ
ครับ
คำนี้ทำไมเราร้องไห้มันต้องมีภาษาอะไรอยู่มันชงมายังไงแล้วมาตบยังไงทำเอาถึงอึ้ง
ครับ
สิ่งเหล่านี้คือการเรียนรู้
อืม
แล้วก็ผมก็ใช้ตรงนี้มาใช้ในการปรับปรุงของผมงานเขียนของผม
ครับผม
งานอารมณ์ขันผมก็จะรู้ว่าอ๋อมันสุดท้ายบรรทัดสุดท้ายการทิ้งเนี่ยสำคัญที่สุด
ครับผม
ทิ้งแล้วกากทิ้งยังไงการเรียงบรรทัดผิดนิดเดียวเนี่ยมัน
อ่า อารมณ์คนอ่านเปลี่ยนนะ
เปลี่ยนเลย
อืม
ขำไม่ขำเศร้าไม่เศร้ามันอยู่ตรงการเรียงตรงนี้ครับ
ครับ อืม
จังหวะพวกนี้เป็นเรื่องประสบการณ์
ครับผม
ซึ่งถ้าเรา อยากทำงานให้ดีเราต้องสังเกตมาเรื่อยๆ
อืม
อ่านสังเกตดูงานคนอื่นเป็นครูแล้วหยิบมาใช้แล้วก็แก้ไขงานไปเรื่อยๆ
ครับผม ผมสำหรับหนังสือแน่อันนี้เรามีตัวอย่างมา ลองดูเล่มนี้นิดนึงนะฮะเป็นตัวอย่างหนังสือเรื่องที่ว่าเห็นนะปัญหาคือยาวิเศษ เกี่ยวกับอะไรครับพี่ตุ้ม
คือมันจะรวมคอลัมน์ของฟาสต์ฟู้ดนะครับแต่เล่มมันก็จะมี
อือฮึ ครับผม
concept ของมัน
อ่า
นะครับ มี concept ของมันแล้วก็ชื่อหนังสือก็เป็นหลักคิดของผม
ครับผม
นะฮะหลักคิดของผมอย่างปัญหาคือยาวิเศษคือ
อืม
ทุกคนชอบคิดว่าคือเรามีคำว่ากีฬาคือยาวิเศษใช่ไหมฮะ
ครับผม
แล้วผมมองว่าปัญหาเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของหลายๆอย่างอย่างเช่นเขามีคำคำหนึ่งว่าปัญหาคือบิดาของนักประดิษฐ์
อือฮึ อ่า
สิ่งประดิษฐ์ต่างๆในโลกนี้มันเกิดขึ้นจากปัญหาทั้งสิ้นเขาคิดแก้ปัญหาอย่างเช่นตอนกลางคืน
ครับผม
มืดมองไม่เห็นมันก็เกิดไฟขึ้นมา
ครับผม
ถ้าพูดต่อหน้าคน100คนไปคนข้างหลังไม่ได้ยินมันก็เกิดไมโครโฟนขึ้นอย่าง
อือฮึ อ่า
ทุกอย่างเกิดขึ้นจากปัญหา
ครับผม
ในชีวิตจริงปัญหาก็คือถ้าเราเอาปัญหาเนี่ยที่บอกปัญหาคือโอกาสก็คือว่าพอมีปัญหาทุกครั้งเนี่ยถ้าเรามองดีๆแก้ไขมันมันจะสร้างโอกาสใหม่เกิดขึ้นเสมอ
ครับผม
ฉะนั้นปัญหาไม่ใช่สิ่งเลวร้าย
อือฮึ
มันเป็นสิ่งที่สามารถที่ทำให้เกิดสิ่งที่ดีขึ้นได้ถ้าเรามองปัญหามันอย่างสร้างสรรค์
ครับผมนะฮะซึ่งน้องๆคนไหนที่กำลังชมอยู่ทางบ้านนะครับแล้วเห็นว่าหนังสือเหล่านี้เนี่ยน่าสนใจซึ่งความจริงมันน่าสนใจอยู่แล้วล่ะนะฮะมีออกมาตั้ง18เล่มจนถึงตอนนี้
ครับ ครับ
นะครับผมสามารถที่จะร่วมสนุกนะฮะชิงรางวัลเป็นหนังสือจากพี่ตุ้มนะฮะหนุ่มเมืองจันทร์ได้นะครับทำได้ง่ายมากนะฮะเพียงแค่เข้าไปที่ www atit tvshow.com นะฮะ www.atitvshow.com นะครับผมเข้าไปร่วมสนุกชิงรางวัลนะฮะแล้วเราก็มีกิจกรรมต่างๆ มากมายรอน้องๆอยู่ในนั้นนะครับผมแล้วเราก็มีแจกหนังสือของพี่หนุ่มด้วยพี่หนุ่มเมืองจันทร์ต้องบอกอย่างนี้นะครับผมทีนี้พูดถึงตะกี้การเป็นนักเขียนละว่าเราจะต้องมี
<laughs> ครับ
ความรอบรู้ความช่างสังเกตมีเทคนิคอะไรไหมฮะที่จะสามารถที่จะพัฒนาตัวเองให้เป็นนักเขียนที่ดีนอกเหนือจากเทคนิคที่บอกแล้ว
คือ การเขียนหนังสือนะครับคือ
ครับ
หลักการง่ายๆคือเรา เขียนเรื่องอะไร
ครับผม
หรือจะเล่าเรื่องอะไร
อืม
ให้ใครฟัง
ครับผม
ถ้าเราเห็นหน้าคนอ่าน
อือฮึ
เราจะนึกภาพว่าเราจะเล่าเรื่องแบบไหน
ครับ
อย่างผมเขียนคอลัมน์ในประชาชาติธุรกิจผมเขียนเรื่องธุรกิจเนี่ย
ครับผม
ผมไม่ต้องอธิบายเยอะ
อืม
เพราะ
เพราะเขามีพื้นอยู่แล้ว
ทุกคนมีพื้นแต่ถ้าผมเขียนเรื่องมหิชลสุดาเนี่ยพี่เสถียรบอกผมชอบอันหนึ่งบอก
อ่า
พี่เสถียรบอกเฮ้ย เขียนหนังสือให้คนอ่านของเราอ่ะให้คิดถึง
ครับ
ครูใหญ่
อืม
ที่โรงเรียนในจังหวัดยโสธร
อ่า
คือปัญญาชนท้องถิ่น
ครับผม
ถ้าปัญญาชนท้องถิ่นอ่านที่เราเข้าใจได้นั่นแหละคือตลาดของเรา
อืม
พอเขาบอกภาพอย่างนี้ผมก็นึกออกว่าเวลาผมเขียนเรื่องธุรกิจแบบยากๆขึ้นมานิดนึงคำบางคำผมก็ขยายอีก2พารากราฟ
ครับผม ครับผม
เพื่อให้ครูใหญ่ที่ยโสธรเข้าใจ
เข้าใจ
แล้วเขาจะได้ไปเล่าต่อได้เขาสามารถคุยอ่านสนุกสนานได้
อ่า ครับผม
ครับก็คือวิธีคิดอย่างนี้ก็คือ